เอาเลยครับขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft ในมหา Jukucrush Server นะครับ jukucrush Junior Server ซีซั่น3นะครับใน EP ที่ 1 2 3 4 ใน EP ที่4นะครับ โอเควันนี้เนี่ยคือผมจะมาทำแบบ ลิฟต์ตรงนี้กันเนาะเดี๋ยวผมจะต้องขุดไม้ตรงกลางออกก่อนนะ เพื่อที่จะผมจะได้เอา soul sand แล้วก็น้ำมาวางนะครับอ่ะฮะ ยังไงดีวะเนี่ยผมจะต้องทำทางไปก่อนแล้วกันเนาะอันดับแรก มันจะได้แบบดูแบบชัดเจน จึ๊บ ไหนคือตรงกลางตรงนี้ไงตรงนี้ไปเลยนะ ปึ๊บปึ๊บอ่ะฮะอันนี้ทุบออก เฮ้ยเราน่าจะเอาแบบ กรรไกรมาทุบนะมันจะได้นะครับไม่น่าเลยเสียดาย ปึ๊บ เฮ้ย อ่ะฮะอันนี้ออก ปึ๊บ โอเคครับประมาณนี้ เฮ้ยเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง เฮ้ยอันตรายเว้ย ปึ๊บปึ๊บโอเคครับ เราจะทุบไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะโอเค คือผมจะทำแบบ จาก part ที่แล้วเนี่ยที่ผมบอกว่าผมจะทำแบบขึ้นอย่างเดียวเนาะไม่ทำลงนะครับเพราะว่าขี้เกียจนะครับ อันนี้คือพูดจริงๆนะครับผมไม่ทำขึ้นนะครับผมไม่ทำลงนะทำขึ้นอย่างเดียว <laughs> จริงๆอันนี้ผมพูดจริง โอเค อย่างนี้แล้วใช่ไหม ต่อมาเนี่ยผมจะเอาแบบ ผมจะต้องไปเอา soul sand มาแล้วกันเนาะ soul sand จาก นรกนะครับ Nether โอเคเดี๋ยวผมต้องไปเอานะผมไม่มีประตู Nether ด้วย ต้องไปเอาที่บ้านใครแต่คนหนึ่งฝั่งนู้นนะครับ บ้านในก๊อตเก่านะเขาขายไปแล้วนะ โอเค ตรงไหนวะเนี่ย เนี่ยผมมาทำสะพานตรงเล็กๆตรงนี้ดีกว่าเนาะ แบบอย่างนี้มันเหมือนมันเขื่อนนะมันคือเขื่อนอะ โอเค อันนี้อะไร อะไรวะ ไปดีกว่า คือเดี๋ยวผมขอดูบ้านในก๊อตก่อนแล้วกันนะว่ามีพวก เป็นแบบ เป็นมี seed อะไรบ้างเปล่า ขอโดหน่อยนะครับ ขอโดหน่อยนะครับ โอเคเอาไว้เอาเราโดไปหนึ่งอันก็พอนะ มีอีกเบ้า เราอยากได้ไหน แต่ผมขอโดอะไรกันเนาะเพราะเหมือนจะขายบ้านหลังนี้ไป มีพวก seed ที่ว่าดูก่อนนะว่าตรง seed อยู่ตรงไหน food ไม่มีละ โอเคมี seed ไหมผมขอดูหน่อยนะครับเอาเฮ้ยไม่มีโอเคเราได้มา seed หนึ่งก็ถือว่าไม่เป็นไรถือว่าดี เฮ้ย เอาเฮ้ยถังขยะเฉย โอเคครับเดี๋ยวผมไป The End ก่อนแล้วกัน เฮ้ยตรงนี้มี cocoa bean อยู่ว่ะ ผมขออันนึงได้ไหม ถึงเราจะไม่ได้มีแบบ ต้น แล้วว่า jungle น่ะ เฮ้ยแล้วเขาไปหามาจากไหนแสดงว่าเขาเจอ jungle แล้วนี่หว่าไม่รู้ใครเจอเนาะ แต่ผมไปตามสืบๆมา พัฒนาไป jungle ดีกว่า ครับ โอเค นี่กูต้องไปตรงไหนวะเนี่ยอ๋อต้องไปเอา soul sand เอาชิบหายแล้วตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้ได้อยู่นะ ไหนล่ะตรงไหนมีมั่ง นี่เหรอตรงนี้คืออะไร ทางกำลังก่อสร้างมา มองไม่เห็นเลยครับไม่ชอบเลยครับดูดิ แต่กูนึกว่าพระเจ้าส่งลงมา แม่งเอ้ย shader นี่ผมเกลียดมากเลยแต่ว่าผมก็อยากจะใช้เนาะ ตกลงกูจะชอบหรือเกลียดวะเนี่ย ไม่แน่ใจละ เริ่มไม่แน่ใจนะครับ อะไรจะเจอวะเนี่ยมองก็ไม่เห็นนะมืดก็มืดนะครับมาบ่นทำไมวะเนี่ย ตรงนี้เหรอ ข้างบนมีไหม น่าจะมีอุ้ยเจอสลัม ใช่มากมากมาก ไม่เขาเรียกว่าอะไรวะ โอ้ยมันสว่างอะไรวะแน่นรกมันไม่ควรสว่างเว้ย shader มึง bug อีกแล้วไม่ชอบเลย bug ทั้งวี่ทั้งวันเลยทั้งวันเลยวะเนี่ย กูจะเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย ฮะ แล้วบ่นทำไมวะเนี่ยกูเนี่ย เฮ้ย ตลกตลก ไม่เอาไม่เอาเราอย่าไปใกล้มันดีกว่านะเดี๋ยวแบบทางพังนะ เฮ้ย soul sand สักอันหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมหาเดินหาไปเรื่อยๆกัน ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ผมตาย นะครับ ไม่ได้เลยครับผมแบบใส่ชุดเกราะอะไรของกูวะเนี่ย เราจะ <laughs> ชิบหายแล้วชุดเกราะผมกากมากนะครับ แล้วคือกูตายตรงไหนวะเนี่ยไม่รู้แหละนะครับ โอเคเดี๋ยวผมกลับไปนรกก่อนมันจะเจอไหมเนี่ยวันนี้ เฮ้ย มึงอย่าดิวะมึงอย่าพึ่งดิวะเพื่อน ใจเย็นๆนะ แต่ผมต้องหาทางก่อนเว้ยมันหาไม่เจอ แม่งทางอยู่ตรงไหนวะ ไม่รู้เหมือนกันว่า ตายตรงไหนเนี่ย นี่ผมตายตรงไหนวะฝั่งนู้นปะหรือว่าฝั่งนี้ น่าจะเป็นตรงเนี้ย ใช่ปะ เอาไม่ใช่เหรอ นี่ไงผมเจอแล้วนี่ไง โอ้เจอแล้วครับ โอเคปี shader เราก็ยังชั่วครับ คือยังเห็นหน่อยว่าเป็นอะไรนะ ทีนี้เราก็มาหากันต่อดีกว่าเฮ้ยนี่ผมเจอแล้ว อย่างนี้ก็สบายขึ้นเยอะเลยครับ โอเคผมขอขึ้นก่อนแล้วกันเนาะทางขึ้นตรงไหนวะเนี่ย ไม่ให้ผมขึ้นเลยเหรอ ทางขึ้นนิดนึงก็ยังดีนะ ชิบหายแล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ตรงนั้นมีทางวะเฮ้ยนั่นไงผมเห็นทางอะ ทางสว่างของผมแหละ นี่ไงครับ เยี่ยมครับไปดีกว่าครับกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านนอนดีกว่าไม่ไหวละ ตื้อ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  ตื้อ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 เอ้ยอะไรวะ ตื้อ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  เอ้าประตูไหนวะ บ้านไหนเนี่ยใครมาตรงนี้ใช่ปะใช่ปะมีบ้านไหน ใครมาตรงนี้ใช่ไหมรถหนาวใช่ไหมสวย ทางเดียวเลยทางเดียวเลยบ้านอะไรวะไม่รู้ครับอันนี้ใช่ครับไม่รู้มันจบวะ โอ้สว่างจ้าครับ สว่างจ้าไปเลยนะครับโอเค นะครับ มาดีกว่าครับผมมาทำดีกว่านะครับ ผมจะทำ ลิฟต์แล้วกันเนาะ ต่อมาแล้วกูจะลงไงวะเนี่ย ลงแม่งอย่างงี้ <laughs> ลำบากชิบหายเลยผมเนี่ยไม่เงยไม่มีไอ้นี่แล้วก็ลำบากเลยครับ รองเท้าดีๆนะครับ มาครับต่อมา เราย้ายของขึ้นไปข้างบนแล้วกันเนาะ ต่อมาครับเดี๋ยวผมจะเอาถังเนี่ยไปสูบน้ำก่อนแล้วกันเนาะฮะ ไปดูดน้ำก่อนไปดูดน้ำ <laughs> โอเค ไงดีวะ ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้เนาะ นี่ครับเดี๋ยวผมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยว ใช้เวลานานสักหน่อยแล้วกัน โอเค โอเคครับเอาแล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้ยแล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ยมันลำบากจังวะ แล้วผมจะออกยังไงวะเนี่ย ปกติเขาทำยังไงกันยังไงวะผมเริ่มไม่เข้าใจละ นี่ผมทำถูกปะเนี่ยก็ถูกนะเว้ย แต่ว่ามันลำบากจัง ทำไมผมทำมันลำบากอย่างนี้เข้าใจจริงๆหรือว่ามันต้องมีถังหลายถัง อาจจะเป็นไปได้นะ อ๋อผมรู้แล้วคือวันนั้นเนี่ย คือต้องย้อนไปสมัยก่อนเนี่ย ทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยวะ คือผมทำอย่างนี้เว้ยแล้วก็ มันจะใช้ไม่ได้ไงแล้วผมก็ต้องไปเอาน้ำมาเว้ย มันก็ไม่ได้ต่างจากปกติอะไรนี่มา ผมว่าแค่มีทางขึ้นเท่านั้นเองโอเค ไปทำเลย นี่เว้ยมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย แต่นั้นทางกูอยู่ไหนมาเนี่ยนี่ไง ก็ไปทางนี้ไปเว้ย ปึ๊บ อย่างนี้ ต้องเลยครับ นี่ครับประมาณนี้เนาะถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่เลวไม่เลว ใกล้เสร็จเลยครับทุกคนใกล้เสร็จละ มันใกล้จะเสร็จละ ปึ๊บ เอาเฮ้ยวางผิด เฮ้ยเอาเฮ้ยเสร็จแล้ว ทุกคนเสร็จแล้วนะครับ ลิฟต์วันนี้ก็เสร็จแล้ว นี่ไงอันนี้ลงไม่ได้เนาะ ลงก็โดดลงเอาเองแล้วกัน <laughs> ง่ายดีนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอา บีทรูทไปปลูกนิดนึงนะ บีทรูทเอาไว้ตรงไหนอะตรงนี้ก็ได้ไป โอเค นะครับ part นี้ก็ตายไปที่เรียบร้อยนะครับถือว่าไม่เป็นไรนะ ว่า โชคร้ายนะโชคร้ายหาหรอวะแม่งมืดเกิน หายแล้วกูว่าเดินพลาดด้วยตกไปเลยนะครับ โอ้ยเซ็งมากเลย เราจะเอาอะไรไปตกแต่งดีป่าวะผมไม่แน่ผมคิดไม่ออกแล้วนะตอนนี้ เอาไงดีอะน่าจะจบคลิปกันก่อนว่าเดี๋ยว part หน้าๆใน EP หน้าๆเดี๋ยวคิดออกแล้วบ้านทำนะครับ ฮะ โอเค ไหนลองดูดิ โอเคเรียบร้อยครับเท่านี้ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับลิฟต์ ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันเนาะ กด sub ใช้กด sub ไซกด subscribe กันด้วยเลยกันเนาะบ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเจอกัน bye